สวัสดีค่ะ ชาวสวนยางทุกท่านค่ะเกษตรกรชาวสวนยางทุกท่านนะคะ วันนี้สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวนะคะสำหรับเงินประกันรายได้ ยางพาราระยะที่ 4 ที่ผ่านมาที่เคยมีการจ่ายไปแล้วนะคะ1งวด2งวด แต่งวด 3 งวด 4 งวดที่ 5 นี้นะคะ ยังไม่ได้รับ ทางช่องนะคะได้สอบถามข้อมูลมาแล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ขึ้นทะเบียนหรือว่าปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะคะ ชาวสวนยางทุกท่านคะใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะ เพราะว่าบางพื้นที่เขาก็ไปสอบถามมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งหาข้อมูลมาจากชาวสวนยางส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะว่าเขาไปติดต่อทางกยทนะคะ ถึงจะทราบข้อมูลที่ชัดเจนว่าจะทำอย่างไรบ้าง เราถึงจะได้รับเงินนะคะ ซึ่งถ้ารอต่อไปนะคะ ก็คงเงียบ สำหรับประกันรายได้ยางพาราเฟสที่ 4 หรือว่าระยะที่ 4 ที่ผ่านมานะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะ ติดต่อกยทไปสอบถามกันเลยนะคะว่ามันตกขาด อะไรยังไงบ้างของเรานะคะทำไมถึงยังไม่ได้ ถ้าเกิดว่าติดต่อธนาคารนะคะ ธนาคารไม่สามารถให้คำตอบได้นะคะ เพราะว่าถ้ากยทไม่ส่งรายชื่อ เขาก็จะไม่มีการโอนเงินให้เด็ดขาดเลยค่ะ อันนี้คือมันเป็นสิทธิของเรานะคะ เราต้องไปทวงถามแล้วแหละ เพราะว่าเวลาก็ล่วงเลยมานานมากแล้วค่ะ เห็นใจพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะคะ